ทหารฟังคำสั่งข้า เร่งเบิกตัวขุนพลทะเน ขึ้นเฝ้ากูแต่โดยด่วน มาแล้วเหรอเจ้าขุนพลทะเนศ บัดเดี๋ยวนี้ข้ามีเรื่องสำคัญจะบอกเจ้า แผ่นดินบ้านเกิดของเจ้าลานนาไทย ยกกองทัพมาลุกลานแผ่นดินพม่า บัดเดี๋ยวนี้ข้าสั่งให้หลานรักทั้งสองจานองและจานา ยกกองทัพเป็นทัพหน้า แต่ว่าข้าเป็นห่วงเด็กๆข้าจึงอยากจะให้เจ้า เป็นทัพหลัง ยกกองทัพไปช่วยหลานของข้า
ขอเดชะพระองค์ท่าน ศึกอื่นหมื่นแสน ผมฉันพร้อมที่จะทำศึก นำชัยชนะกลับสู่แผ่นดิน เพื่อตอบแทนยางข้าวและหยดน้ำ แต่ถ้าหากว่าจะให้หม่อมฉันขุนพลธเนศ จับดาบจับทวน ไปเข็นฆ่า พี่น้องร่วมชาติร่วมแผ่นดิน หม่อมฉันคงทำไม่ได้ เท่านี้หม่อมฉันก็เลวเกินพอแล้ว
ไปนะ
<laughs> กูนึกไว้แล้วไม่มีผิดอะไร
หม่อมฉัน ขอเวลาแป๊บเดียว
เชิญ
ไปรับสวยสากรกัน ขอบพระคุณครับรางวัลน้ำใจ ขอบพระคุณคุณพี่ใจดีคุณพี่ใจพระ ทุกท่านที่มอบรางวัลให้กับพระเอกผู้นำทีมงานครับ
ครับผม
ข้าคาด
ขอบคุณพี่สาวพี่คนเพชรนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
เรียบร้อยหรือยัง ข้าคาดการเอาไว้แล้วไม่มีผิด ว่าคนอย่างเจ้าคงจะไม่ทำตามคำสั่งของข้าเป็นแน่ ดี ถ้าหากว่าเจ้าเลือกแผ่นดินบ้านเกิดของเจ้า เพราะฉะนั้น ฟังคำของข้าเอาไว้ให้ชัดๆถ้าหากว่าเจ้าไม่ไปกองทัพ ข้าจะให้ไพร่พลทหารของข้า ฆ่าทหารที่ติดตามของเจ้า
เอาอีกแล้ว
ไม่ให้เหลือแม้ชีวิตเดียว
ฝ่าบาท
มึงเลือกเอา
ผมฉันยอมแล้วพี่
อย่าได้ห่วงกูเลยเพื่อน ชีวิตนี้กูยอมตายเพื่อชาติ ไปช่วยทัพเขาเถอะ
เขาเอาชีวิตมึงกับกูเป็นตัวประกันตลอดเลยเนี่ย
เมื่อเสี เสียง ของจอมกษัตริย์ มาถูกเขามัด มือชก ต้องก้มหน้า น้ำตาตก เหมือนไฟนรก เผาพลาน นี่เราจะหนี เห็นที่ไม่คล่อง เพราะไม่มีช่อง จะคลาน
ถ้าหากว่ามึง นั้นเห็น ว่ากู นั้นเป็นกษัตริย์ ก็จงรีบ ปฏิบัติ แล้วอย่าดีคัด ดีคาน ถ้าหากไม่สม ดังใจ ไม่เป็นไป ตามแผน ต้องลากคอ ไปแขวน เอาเข้าสู่แดน ประหาร ถ้าขัดคำสั่ง ของกู ชีวิต มึงอยู่ ไม่นาน
สงสารเพื่อนเรา นี่มันต้องจำใจ ทำเพราะเรานะเนี่ย
เพื่อนเอ๋ย
และด้วยบัดเดี๋ยวนี้เป็นคำสั่งขององค์พระมหากษัตริย์นรธา ให้ขุนพลธเนศกรีธากองทัพเข้าทำศึกแห่งลานนาไทย โดยที่ขุนพลธเนศนั้นมีความต้องการที่จะต่อสู้รบ กับคนแผ่นดินเดียวกันเอง แต่ด้วยเพราะความเป็นห่วงลูกน้องและทหารที่ติดตามมาในแผ่นดินแห่งเมืองพม่า จึงเป็นนายทัพติดตามช่วยเหลือจานองและจานาม เข้าไปในสมรภูมิรบชมบทบาทการแสดงของพระเอกหัวหน้าคณะ ผู้นำทีมงานนพรัตน์ไม้หอมครับ
ท่านผู้ชมครับ เรื่องเรากำลังเข้าสู่ขอดใจความสำคัญ
ครับผม
ในค่ำคืนนี้ติดตามชมในท้องเรื่องครับช้าบ้างไวบ้างกราบขอประทานอภัยเพื่อความสวยงามและอรรถรสในท้องเรื่อง ช่วงนี้ก็ เป็นการลำถวายให้กับเจ้าพ่อสามประการ
ใช่ที่ไหนเล่า
ขอให้หมดสินบาทอ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
กูนึกว่าอยู่หน้าสามประการ
มึงไปดูฉากใช่ไหม
ลำถวายบนไว้
ขี่ม้าก็ต้องอยู่ในที่โล่ง ใครก็จะมาขี่ม้าในรถ
ยิ้มเข้าไว้ยิ้มเข้าไว้ ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจส่งตรงจากเพชรบุรีครับ
ครับผม
ยิ้มเข้าไว้เดี๋ยวก็ได้อาหารม้าเชื่อผม
อันความกรุณาปานีจะมีใครบังคับก็หาไม่
ชะ ชะนั่นไงกูว่าแล้ว เดี๋ยว
หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ
ชะชะ ชะ
จากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจให้กับนพรัตน์ไม้หอม ยังไงก็เป็นกำลังใจสงสารนพรัตน์ส่วนผมไม่ต้องห่วงผมครับ
ครับผม ทำไมครับ
ผมเอาตัวรอดได้
พอได้อ้าวได้แล้วไปเลย โหทั้ง
ไหนใครบอกว่าหลังวันเกิดกูจะดวงดี